เฮ้ยน้ำมะมะม่วงหาวมะนาวโห
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะขี่เลาะคลองไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาชม ริมคลองตรง คลองบางกระเจ้านะครับ เส้นทางก็ตามภาพผมจะปั่นไปด้วยนะครับ สะพานยังใหม่อยู่เลยนะครับ เป็นรั้วตันเลดอย่างดีเลยนะครับ ขี่ง่ายมาก ขี่ชิวๆไปนะครับ ข้างทางก็มีสวนนะครับ สวนให้เห็น อันนี้ผมมาตอนจะเก้าโมงสิบโมงนะครับ ก็จะมีแดดละ ถ้าใครวางแผนดีๆก็ควรมาเช้า ก่อนสักแปดโมง แล้วก็ถ้าเย็นก็หลังห้าโมงเย็นไปก็จะดีนะครับ
ตอนนั้นคือแม่น้ำเหรอ
ทางใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สบายมากเลย ซ้ายซ้ายเขาบอกให้ไปทางซ้ายอ่ะ
ทรายตกไหมเนี่ย
ไม่ตกไม่ตก
ว่า
วัดใจไปวัดใจไป วัดใจไปวัดใจ
แต่ทางนี้มันธรรมชาติกว่า
อ่าขี่ไป
ไปไม่ก่อนนะ
เขาให้เข้าไหมเหมือนเป็นหมู่บ้านอ่ะ
ไปลูกไป
ไม่รู้อ่ะเราเข้าไปแล้ว
โอ้ยขี้หมาแล้วลูกขี้หมาแล้ว
อุ้ยเหม็น
อันนี้เราเลี้ยวขวาไปก่อนนะครับเลี้ยวขวา
ถ้า ถ้าเป็นหมู่บ้านเราค่อยกลับออกมาเพราะนี่คือป้ายหมู่บ้าน โอ๊ยอะไรเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ถ่ายรูปสวย
ตรงนี้จะเย็นมากครับ ตรงนี้จะเย็นมีป่าโอบมาเลยนะครับ เหมือนเราเป็นบังแดดให้เราอย่างดีเลย นี่ผมก็ถ่ายไปปั่นจักรยานไปนะครับ ขี่ด้วยมือข้างเดียวก็อาจจะสั่นหน่อย ได้ยินเสียงเรือไหมครับ เรือ เรือลากจูงนะขนาดใหญ่ ฝั่งซ้ายผมจะเป็นแม่น้ำ รู้สึกจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงถ้าดูในแผนที่ก็จะเป็นกระเพาะหมู กระเพาะหมูพอดีนะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ แม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ ยาวไกล คาเฟ่การเด้นเข้าไปดูสิเฮ้ยไปคาเฟ่ดีกว่า
อีกร้อยเมตรนะครับ Hidden Wood Hidden Wood เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
การเด้นเนาะ ปั่นกลางคืนน่าจะ น่าจะดีอยู่แหละ โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วย อะไรอ่ะ
ยังไม่เปิดครับที่เดนวูด จืดจืดจืด โอ้บ้านของไทย ของใคร สวยมากครับบ้านทรงไทยอย่างนี้ทำยากมากเพราะไม้หายากครับ ไม้หายากคนก็
แม่รู้ว่าเขาเขียนป้ายให้มาทางนี้
ก็เมื่อกี้เราผ่านไปแล้วไงเขาไม่เปิด
ไปทางนู้นกัน
เอาเหรอ
คนเต็มเลยไปทางนู้นลูก
ไหน
ไปไปไป
ตลาดนะมันจะเข้าตลาดนะ
ตลาดอะไร
ทางนี้ไปไหนทางนี้ไป
ตลาด โอเคครับเท่านี้ก่อนนะครับ
ทางนี้ทางไหนไม่รู้
เขาเข้าไปทางนั้นกัน
ทางนู้นเหมือนน้ำตกเลยอ่ะ
ไปทางไหนอ่ะ
ให้ให้เลือกเอา
ไปทางนี้
เออไป
แม่ไป
ไปทางน้ำตกก่อนไหม
น้ำตกทางนี้เหรอ
เข้าไปก่อน
ตัวเข้าไม่ใช่ออกอ่ะ
น้ำตกเหรอนี่ไงเสียงน้ำตก
คืออะไร
อะไรไม่รู้
เราก็ออกถนนอ่ะ
อ้าวโอ้ไม่ปั่นอ่ะ
นู่นไปทางนู้นไหมกลับไป
หมดแล้วสุดแล้วทางนี้สุดแล้ว
ไปทางนู้นลูก กลับรถสิแม่
กลับทางนั้นแหละนั่นน่ะที่จุงกันน่ะ
ไปกลับอุ้ยพ่อกลับ
โอเคครับ เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ